แล้วก็นี่ก็เรื่องธรรมชาติ วันนี้ ก็เป็นวันดีวันสำคัญอีกวันหนึ่ง วันนี้เป็น วันเสาร์ไหม วันเสาร์ วันเสาร์ที่ยี่สิบสอง ออกอาปีใหม่ ยังไม่นานเลย เดือนมีนาจะหมดอีกแล้ว ยิ่งถ้าตอนจะเป็นอายุน้อย เวลาจะ ช้า แต่ถ้า อายุเลยเลขห้าเลขหกมาแล้วเนี่ย เวลาไปเร็วเร็ว นี่จะถึงสงกรานต์แล้ว เดือนสี่ก็จะหมดอีกแล้ว
ข้าวบาทหน้าครับข้าวบาทหน้า
เออนั่นแหละเออปีเยอะดีเยอะดี
ไม้
แต่เรานึกย้อน ที่ผ่านมาเยอะนะ เยอะ นึกย้อนอดีต นึกย้อนอดีต อดีตเนี่ยเพื่อที่จะ
ตาตั้งมาทาน
เป็นแนวทางเป็นแนวทางที่จะ เดินไปข้างหน้า
ไม่ถึงไม่ถึง
อดีตเป็น เป็นเป็น
เดินเรื่อยๆนั่นว่าเรื่อยๆเทอยู่ปลาดคอยอะไร
เป็นตำรา
ไปเรื่อยๆ
ตั้งเลยครับตั้งได้เลยครับตั้งได้เลย ตั้งได้เลยตั้งได้เลย
ยืนบาท
ตั้งได้เลย
อีกไป
ครับ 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 พูดดี ไม่รู้พูดดีพูดยังไง พูดมา ตั้งแต่ เด็กๆก็เด็กโตมาหน่อยก็พูด แต่ก็ไม่รู้พูดดีพูดยังไง
สาม สี่ห้า
พูดแล้วให้
เจ็ดแปด
จะจะมีหลักธรรมเลยนะ
เก้า สิบสิบเอ็ด
หลักธรรมหลักมหาเสน่ห์
สิบสาม
นะหลักมหาเสน่ห์
ห้า
ทำให้คนรัก
เจ็ด
มี
แปด
มีหลักธรรมของพระพุทธเจ้า
เก้ายี่สิบ
ที่จะทำให้คนรัก
ยี่สิบ
อันแรก
ยี่สิบ
มีเมตตา
ห้า
มีเมตตา แต่เมตตาเนี่ย
สาม
ก็
สอง
สำคัญเหมือนกันนะ สำคัญมากเลย โลโกธรรมิกาเมตตา ถ้าคนขาดเมตตาแล้วเนี่ย เราไม่ต้องวุ่นวาย ไม่เกื้อกูลกันไม่ช่วยหรอก ขาดศีลขาดธรรมไม่ช่วยกันหรอก ไม่ช่วยกัน เห็นคนเราเจ็บอยู่เขาไม่ช่วยหรอกไม่ใช่ธุระของเรา ไม่ใช่พี่ของเราไม่ใช่น้องของเรา ไม่ใช่สามีภรรยาของเราไม่ช่วย อยากตายก็ตายไปที่ อยากเจ็บก็เจ็บไปที่ อยากได้อะไรก็ทำไป เพราะฉะนั้นเมตตามีความสำคัญมาก โลโก
ไม่
คำสอนที่กล่าวเมตตา เมตตาเนี่ยเป็นตัวค้ำ เป็นเสาหลักค้ำโลกไว้ ถ้าชาติใด ชาติใดศาสนาใดก็ตาม อากาศที่เมตตาไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เฮ้ยเมตตานำมาให้เกิด ให้เกิดอยู่เย็นเป็นสุข อยู่เย็นเป็นสุขเกื้อกูลกัน เกื้อกูลกัน ถ้ามีเมตตา มุทิตามีกรุณา กรุณา กรุณาเราสงสาร ที่เขาที่เขาสงสารเพราะว่าสิ่งที่นั่นแย่แล้ว ลำบากแล้วเขาสงสารก็เอ็นดู เราเอ็นดู สงสาร เลยเขาสงสาร นั่นแหละ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับมุทิตา ความพอยินดี ความยินดี การพอยินดีครับ พอยินดีเนี่ยทำยาก ทำยาก สิ่งที่เราทำก็พอยินดีอิจฉา ตาร้อน เยอะ
บาทนะ
เยอะมันจะไม่พอยินดียาก
บายดีครับ
พอยินดีไม่ยาก
ครับ
ถ้าเทศดีก็ว่าไม่ดี เออ
ตั้งเลยครับตั้ง
เออเพราะว่าอิจฉา ตาร้อน เออ ถ้าพูดดีก็ว่าไม่ดีพูดไม่ดีก็ เออนั่นแหละก็ เกิดความอิจฉาในใจ อิจฉาในใจ แล้วก็ มันก็ไหม้ตัว มีไฟไหม้ตัวเองก่อน มันติดนิดเดียวข้างใน ที่เรา พอมันติดนิดนึงมันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น พอเพิ่มปุ๊บ
ตั้งเลยครับน้ำตั้งเลยครับ
ต่อไป เป็นขึ้นไป
ตั้งเลยครับตั้งเลยครับ
แต่เรื่องนี้ก็จะทำลาย ทำลายสิ่งเราทำลายสิ่งมีค่า
น้ำ
ก่อนที่จะทำลายสิ่งมีค่า มันทำลายตัวมันเองก่อน ตอนนี้ก็รู้เลยมันทำลายตัวมันเองก่อน คือ เห็นคน ที่ว่าที่ทำเลยไม่หมดที่ เอ่อระเบิดมาเพื่อ ไปดักมาจากไหน
ตั้งเลยครับตั้งเลย
ดักมาจากไหนวะ เกิดเกิดเกิด เกิดเป็นดีๆกลายเป็นดักเลย เป็นพระดีๆพระดักเลยเป็นดักเป็นพยาบาล นั่น เป็นเช่นนั้น ระเบิดตัวเองนั้นก็ต้องต้องอาศัยเมตตา อาศัยเมตตา ทีนี้ ที่จะทำให้ คนรัก หลักธรรมไม่มี หลักธรรมที่เราไม่หมดเลยที่ตัดหมดเลย แล้วเราจะไม่เห็นอะไรได้ ไม่เอ๊ะ มันที่หนึ่งทาง ให้การให้โอ้ เป็นที่รักมากเลย ว่าเป็นเรื่องพระพุทธการที่ ยาตาพุทธการ เป็นที่รักของคนทั่วทั่วไป แต่ที่โลกที่ฐานที่ดี ทั่วทั่วไป ที่จริงชื่อว่าพุทธะพุทธะ แต่ทีนี้ เป็น เป็นคนที่ มีเมตตา เป็นพระเป็นพระ เป็นพระ เป็นพระ เป็นพระที่ พระอริยะที่โสดาบัน โสดาบัน โสดาบันก็ เป็น อริยะสำเร็จ พระสำเร็จ เป็นโสดาบัน ก็เลย ได้มาเป็นคน ที่สองคน ต้องการ
โค้งครับใส่แล้วก็ทางไม่เด็ก
ที่ปิดทอง ปิดทอง
อ้าวใส่เข้ามาใส่ก่อนเข้ามาใส่ก่อน
ปิดทอง
ใส่เลยครับใส่เลยครับ
เมื่อ พบ พบ ไทยนะครับ ที่นี้ชื่อว่า เป็นเครื่อง ให้ความข้าว
ใส่เลยครับใส่เลยครับ
เป็นเครื่อง
ทางเลยครับ
หกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบอ๋อ <laughs> มามา
กับอาจารย์มาสุภาพค่ะ
อ๋อมาลองนะ
ค่ะมา
อ๋อ โยมเจ็ดโยมเจ็ดสิบพอดี
ค่ะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
สองร้อยเออร้อยเจ็ดสิบ
เอาเลยเจ็ดสิบค่ะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์
สาธุไอ้ดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบเก้า ยี่สิบสิบเอ็ด สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสามสิบสามหนึ่งสามสองสามสาม สี่สามห้าสามหกสามเจ็ด เก้าสี่สิบสี่สี่หกสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่ แปดสี่เก้าห้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหก สิบเอ็ดสองสาม ห้า สี่หกห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หก สิบเจ็ดสิบแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่าวันนี้มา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  ฮะ วันนี้ไม่ไปโรงเรียน อ่า สี่ห้าหกเจ็ด แปด สอง สามสี่ห้าหก
ถ้าเราไม่เป็นจริงอย่างเขาว่า
เราอะไร
คนบ้า
หนึ่งสอง
บ้า
สี่ห้าหกเจ็ด
สู้คนบ้าไม่ได้จริง จะไปลบคนบ้าไม่ได้จริง
ห้าหกเจ็ดแปด
เขาว่าบ้า เขาจะว่าเราบ้าไปอีก
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสามสิบสาม สามสี่ห้าหก แปดเก้า สิบสี่ สอง สี่ห้าสี่หก อ้าว เนี่ยมาตากันทีนี้แล้ว
เนี่ย
เออ
ครับ
เออเออ
ขอบคุณจักกันเลย
เออ
เมื่อเช้าเลย
อืมตันมาเก้า มาเก้ามาตั้งแต่วันที่สิบหก ตั้งแต่วันที่หก ตั้งแต่วันที่ วันที่หกนั่นแหละ โยมมาถูกปีไหม โอ้เก่งมาทุกปีเลย เออ มาทุกปีเลย มาตรงโรทิศ ตรงโรทิศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอน ตอนนู้นก็ได้เลยก็เดี๋ยว
อยู่คนน้อง
อ่ากูดู
คนน้องคนน้อง อ่าซึ่ง เนี่ยก่อนไปตอนนู้นอะไรไปต่อรอยวัดยันตั้งเวียน
พบแล้วมาดูเดียว
นั่นก็ตามว่า ก็ตามจังหวัดหน้าว่า ต่อไหนกัน เออ อ่าก็ตามครับเดือนตุลาคมนู่นแหละ
อ๋อ อ่านก็
อ่า อ่า โยมยังได้ใส่บาตรอยู่ไหม
ได้
ปลาปลาปลาไปยืนนะเออปลายืน
วัน
เอออืม
ไม่เคยฆ่าเลย
ปลามาคนตาคน โอ้ปลามา บารมีดี สมปานบารมีดีทุกทุกองแหละ ปลา ปลาไม่กล้าตาคน อืม ซึ่ง
เรียกไร เรียกในใจโน้ตแล้วกราจะมา
ปก ปตักได้เร็วไปเที่ยววัดปตันไกลกันไหมอ่ะ ปกติมันบอกว่าปได้เร็วไปเที่ยววัดปตันไกลไหม
ไปบ่อยเหมือนกันไปบ่อยแต่ว่า
โอกาสแล้วเนี่ย
แล้วมันรถกันเดียวเยอะ
มามาที่มาแล้วข้าม
อ๋อ
เช้าก็มาแล้วอย่างโม่
โอ้ยมุ่งอ่ะอืม อืม มาทุกปีนะตอนตอนนั้นไม่ได้มาเก้าหลายปีเลยตั้งแต่น้ำท่วม
แม่มามาตักบาตร
ตั้งแต่ปีห้าที่น้ำท่วม แต่ว่า แต่ว่าป้ายุ่มป้ายุ่มมาตักบาตรทุกวันทึกเออทุกปีแต่ว่าถึงมาพอประยัดตั้งเวียนพอยัดตั้งเวียนก้าวอยู่กัน เออซึ่งนี่ว่านึกในใจว่าเออปีนี้แกไม่ได้ก้าวเลยตั้งแต่ แต่คนกลางตั้งแต่นี้ถึงแต่คนกลางไปกันไหม ได้ไปกันไหม
แล้วเขาลงเวียนยวนไป
เออปกติเอาไปไปโน่นกันนะ ไปโน่น
ไปแต่การแต่เจ้าปฏิวัติลงเวียนไป
อืม เก็บไว้กันได้ไปตักนะ ถึงปีนี้แกไม่ไปแล้ว
มา
เออแก กินข้าวกันสักก่อนตัวไว้
มากินข้าว
อะไรอะไรกินข้าวสัก อ่า กล้องกล้องจานป้ามาเรื่องว่า ตามโยมว่าไม่จะได้กินกันนี่ว่าอยู่กันลังลังลังเม็ด
อ๋อไม่ใช่พอปีเร็วนะปีเร็วเขาจะแยกไว้เลย
อืม
อ่าซึ่งก็เขาก็พอเรา พอเราดังเขาก็เอาเอาไม้ก่อนนี้จำนักว่าคุณเลย
อืมอืม
จำนักว่าคุณเลย
เออไม่อันเม็ดไม่ไม่เยกัน
ก็แล้วแต่เราก็ตัดเราก็ขึ้นมาตั้งเร็ว
อืม
หารถ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดสิบ สามสามสองสามสามสามสี่ หกสามแปดสามแปดสามเก้า สี่สองสี่สาม สี่ สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดสี่แปด
โทษคุณ ต่อหน้าอย่างไร
มากันที่ไหน
รับหลังก็อย่างนั้น
อ๋อมาที่ประบมนะ
ไม่มี
เรียกเรียกว่าชื่อมากันแล้ว
ถ้าที่ตอนนี้ก็
มา
เราเที่ยวต่อไปเดี๋ยว
มากันเออเออ
อาตมาส่งออกมาก่อน
ได้จุดได้จุด
ถ้าจะมาบอกวันนี้จะมาบอกไม่ถูกเพราะว่าไม่รู้ที่
อ่า
เสียงเสียงดัง
อ่า
พิธีกรมาช่วยบอก
ติดตามนะครับยาโทมของวันที่
มันดูรู้เมื่อกี้ที่เราบอก
มาหกมาเจ็ดนะ
ยังอยู่ไหม ถ้าอยู่ก็มา ถ้าไม่ไม่มาก็มาก็ไปต่อเลย เห็นว่าจะให้ท่านสส ขึ้น พบปะท่านนิดหน่อย สาธุ
เอาเอาพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วเลยว่าเป็นบีได้เหรอเนี่ยบีได้ไม่ตื้อ
นะครับ ถ้าเรา
ไม่ได้ไม่ได้ตักกับอยู่ที่
เดี๋ยว อะไรกับพิธีกรรมกับ
อยู่ที่ตักโน่นเลย
ตักบาตร
อ่า
นะครับ
เดินหน้าที
อุทิศบุญอุทิศกุศลนะครับ
เออ
ให้ผู้ลงรับไปแล้วนะครับ
สองจุดสามจุดสี่ครับอ่า
ได้ทานให้กำลังใจอะไรอะไร เขา ตัวใจสุดยอด ผมเองจะบอกบุญกับพี่น้อง นะครับ จะต้องประมาณจะไล่จังหวัด เพื่อแก้ไว้
อืม
ครับ ที่มีการบุญมีบุญได้ นะครับ เราจะมีสลาก รวมกันเป็นเจ้าภาพ กับสลาก เพื่อที่จะ
อ่าหกสิบเจ็ดสิบแปด
เป็นปัจจัย ในการเดินทางสู่บุญลำเนานะครับ
สอง สามสี่อยู่ตรงนี้
พอจะดีที่มา นะครับทางเจ้าหน้าที่ของวัดจะได้ทำการ สลากให้ พี่น้องกับสลากรวมกันเป็นเจ้าภาพตามจิตศรัทธาและกับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ให้กับมี เจตฐานโซ่ นะครับอยู่ไล่จนการเราชาวบ้านเราว่า ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับไปเป็นประธานที่จุดเทียนบูชากันไปนะครับ เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลจะให้ฐาน